สวัสดีครับ ในคลิปนี้เนี่ยเราอยู่กันในซีรีส์ Skibidi Toilet Multiverse อี พี ที่ สามสิบสอง จากช่องดอมสตูดิโอนะครับหลังจาก อี พี ที่แล้วเนี่ยฝ่ายของพันธมิตรในกลุ่มต่างๆนะครับก็ได้มุ่งหน้าไปยังฐานทัพหมายเลขหนึ่งของเหล่า Skibidi Toilet นะครับแต่ว่าภารกิจหลักๆแล้วเนี่ยดูเหมือนจะมี สอง ภารกิจด้วยกันนะภารกิจแรกเนี่ยคือการทำลายโปรเจกต์ G-Man Apocalypse นะครับซึ่งก็ไม่รู้ว่าคือโปรเจกต์อะไรนะแต่ดูเหมือนว่าหากโปรเจกต์นี้เนี่ยเสร็จสมบูรณ์นะครับจะทำให้ฝ่ายของพันธมิตรต่อกรกับฝ่าย Skibidi Toilet ได้ยากมากขึ้นนะกับภารกิจที่สองนะครับคือภารกิจช่วยเหลืออาเจดริววูเมนนะครับซึ่งกลุ่มตัวละครที่รับภารกิจนี้ไปเนี่ยก็คือกลุ่มตัวตึงทั้งหลายนี้เลยนะที่เราได้เห็นกันไปเมื่อ อี พี ที่แล้วนะครับซึ่งดูเหมือนว่าจะรวมไปถึงพี่คริโตะอีกคนหนึ่งด้วยนะและใช่แล้วครับคอนเทนต์ในวันนี้เนี่ยผม guywalker ก็จะมา spoil บวกกับวิเคราะห์เจาะลึกในฉากต่างๆนะครับอะไรเจาะได้ก็เจาะอะไรเจาะไม่ได้ก็ไม่เจาะนะครับผมซึ่งต้องบอกเลยว่าใน อี พี ที่ สามสิบสอง นี้มันก็ไม่ได้มีเนื้อหาอะไรให้เราเก็บตกกันมากนักนะมันเป็นเพียงแค่สงครามตรงหน้าฐานทัพนะครับยังเข้าไปไม่ถึงในฐานทัพเลยด้วยซ้ำนะแต่ถึงงานนะครับใน อี พี นี้มันก็มีความดุเดือดเลือดพล่านตามสไตล์ของดอมสตูดิโอเป็นอย่างมากเลยนะและหากพร้อมกันแล้วเนี่ยก็รบกวนผู้ชมกดไลค์กด subscribe นะครับให้กับผม guywalker เพื่อที่ผมจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปแบบนี้ต่อไปนะครับ เปิด อี พี มานะครับเหตุการณ์เนี่ยมันก็จะคล้ายๆกันกับ อี พี ก่อนๆเลยนะในฉากที่ฝ่ายของพันธมิตรเนี่ยได้บุกไปยังฐานทัพของเหล่าคนโถส้วมนะครับซึ่งทุกครั้งที่มีการบุกฐานทัพเนี่ยเราก็จะได้เห็นกับฉากการทำสงครามกันของตัวละครทั้งสองฝ่ายอย่างดุเดือดเลือดพล่านนะครับและใช่แล้วครับใน อี พี นี้ก็ไม่ต่างกันนะดุเดือดเลือดพล่านกว่าซะอีกนะครับและในฉากแรกนี่เลยนะครับเราก็จะได้เห็นกับ Robotic ซีเพนที่เปิดตัวมาด้วยการกลิ้งหลุนๆจากนั้นก็ยืนโชว์ตัวให้เราได้เห็นนะครับและนอกจากนั้นเนี่ยเราก็จะได้เห็นกับกองกำลังของฝ่าย Cameraman และ Pencil Man นะที่กำลังวิ่งกันเข้าไปบุกฐานทัพของเหล่าคนโถส้วมนะครับแต่ว่าใน อี พี นี้เนี่ยผมไม่อยากจะเห็นเหล่า Speakerman นะไม่รู้ว่ามีหรือเปล่านะครับหากใครสังเกตเห็นเนี่ยก็รบกวนบอกผมหน่อยกันแล้วกันนะครับว่ามี Speakerman โผล่มาตอนนาทีที่เท่าไหร่นะแล้วนอกจากนั้นเนี่ยใน ยี่สิบ วินาทีแรกเรื่องราวจะโฟกัสกับ Cameraman คนนี้นะที่ดูท่าทางเนี่ยเขาจะกลัวไม่กล้าไปทำสงครามเป็นอย่างมากเลยนะครับซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ย Cameraman ที่มีลักษณะแบบนี้นะครับเราก็เคยเห็นกันไปแล้วนะใน อี พี ที่ ยี่สิบสอง เลยนะครับแต่ว่าผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่า Cameraman ใน อี พี นั้นกับ อี พี นี้เนี่ยเป็น Cameraman คนเดียวกันหรือเปล่านะถ้าให้เปรียบเทียบนะครับตัวละครตัวนี้เนี่ยก็น่าจะเป็นด้านตรงข้ามของพี่คริโตะเลยนะเพราะอย่างที่รู้กันนะว่าพี่คริโตะเนี่ยไม่กลัวตายนะครับพุ่งเข้าใส่อย่างเดียวเลยส่วนตัวละครตัวนี้เนี่ยก็เหมือนเป็น dark side ของพี่คริโตะนะครับซึ่งความกล้าหาญความเด็ดเดี่ยวเนี่ยจะติดลบตรงกันข้ามกันเลยนะแต่เอาจริงๆแล้วเนี่ยลักษณะแบบนี้นะครับทางการแพทย์เนี่ยเขาเรียกว่าโรค พี ที เอส ดี นะคือความผิดปกติของอารมณ์นะครับหลังจากเจอเหตุการณ์สุดสะเทือนใจ มานะเป็นภาวะผิดปกติที่เกิดขึ้นได้หลังพบเหตุการณ์ที่คล้ายคลึงกันนั้นเกิดขึ้นซ้ำๆอีกครั้งนะครับซึ่งแน่นอนเลยว่าในทหารผ่านศึกเนี่ยจะพบเจอได้บ่อยมากเลยนะซึ่งเพื่อนของเขาที่เป็นตากล้องเนี่ยก็พยายามดึงสติของ cameraman คนนั้นนะครับแต่ว่าดูเหมือนจะไม่สามารถช่วยอะไรได้เลยนะและพร้อมกันนั้นนะครับในฉากนี้เนี่ยเราก็จะได้เห็นกับพี่ลาดเพนซิลแมนที่กำลังเดินไปข้างหน้าอยู่นะซึ่งตัวละครตัวนี้เนี่ยเขามีพลังในการวาดสิ่งของอะไรออกมาใช้งานก็ได้นะวาดปืนก็ได้ปืนออกมาใช้อะไรแบบนี้เลยนะครับจนในที่สุดเนี่ยตากล้องของเราก็ยอมแพ้กับ cameraman ตรงหน้านะพี่แกจึงได้หยิบปืนแล้วจากนั้นก็วิ่งออกมาบวกกับเหล่า Skibidi Toilet นะครับซึ่งพี่แกเนี่ยก็เดินตามหลังพี่ลาดเพนซิลแมนมาติดๆเลยนะแต่ผมก็ไม่ได้เห็นนะครับว่าพี่ลาดเพนซิลแมนเนี่ยเขาได้เริ่มต่อสู้ไปหรือยังเห็นแต่เดินมาหล่อเท่อย่างเดียวเลยนะและหลังจากที่ตากล้องของเราได้ลอดใต้วางขาของ Robotic ซีเพนไปแล้วเนี่ยทันใดนั้นเองก็ตุ้มทันทีเลยนะครับตากล้องเนี่ยกระเด็นหงายหลังไปเลยนะแล้วพอพี่แกจะเอื้อมไปหยิบปืนนะครับมือของพี่แกก็ถูกเหยียบเอาไว้โดยเจ้า mutant Skibidi Toilet แขนเลื่อยนะแต่ว่าพี่แกเนี่ยก็คว้าหินซัดหน้าเจ้าหมอนี่ไปนะครับพร้อมกันนั้นพี่แฮมเมอร์คล็อกแมนก็ซัดมันไปอีกหนึ่งทีนะครับจบด้วยพี่แฮมเมอร์เพนซิลแมนทำการทุบหัวปิดบัญชีตุยเย่ขาที่ครับแล้วจากนั้นเนี่ยพี่แฮมเมอร์คล็อกแมนก็ได้ใช้ค้อนเขาฟาดไปที่ค้อนของพี่แฮมเมอร์เพนซิลแมนนะครับซึ่งก็จะมีประกายไฟสีทองทองเนี่ยโพยพุ่งออกมาไว้ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าพี่แกเนี่ยจะทุบค้อนของเพื่อนทำไมนะครับหรือเป็นการทักทายหรือเปล่าหรือว่าเป็นการมอบ buff อะไรบางอย่างให้กับค้อนหรือเปล่าก็ไม่ทราบได้นะครับแต่ที่แน่ๆเนี่ยในระหว่างที่ตัวละครทั้งสองตัวนี้กำลังทักทายกันนะครับทางข้างหลังเนี่ยก็มีคอปเตอร์ที่เสียการควบคุมกำลังพุ่งลงมานะแล้วก่อนที่พี่เบิ้มทั้งสองคนนี้รวมถึงตากล้องจะถูกเฮลิคอปเตอร์ทับแบนตุยเย่ลงไปเนี่ยทันใดนั่นเองนะครับพี่โรบอติกซีเพนก็พุ่งออกมาคว้าคอปเตอร์ลำนั้นเอาไว้ได้พอดีเลยนะซึ่งบอกได้เลยว่าฉากนี้เนี่ยพี่โรบอติกซีเพนหล่อเท่เป็นอย่างมากเลยนะครับแล้วในขณะที่ตากล้องของเราไม่ทันตั้งตัวเนี่ยจู่ๆนะครับก็มีอะไรบางอย่างฉุดร่างของตากล้องลอยขึ้นฟ้าไปเว้ยแล้วจากนั้นเนี่ยเจ้า Skibidi Toilet ตัวหนึ่งก็ได้โผล่หน้ามา jump scare คนดูให้หนึ่งกลุ่มนะครับซึ่งบอกได้เลยว่าฉากนี้เนี่ยทั้งภาพเหตุการณ์ทั้ง sound effect นะครับจู่ๆก็กลายเป็นหนัง horror ไปซะอย่างนั้นเลยนะ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยไอ้เจ้า Skibidi Toilet ตัวนั้นมันก็ได้เหวี่ยงพี่ตากล้องของเราลอยไปไกลเลยนะลอยไปตกอยู่กลางดงของเจ้า mutant Skibidi Toilet นะครับที่มาในชุดสวาทแถมมีขนาดใหญ่กว่า Cameraman เป็น สองสาม เท่าตัวเลยนะแล้วจากนั้นเนี่ยเจ้า mutant ตัวหนึ่งก็พุ่งเข้ามาจะปาดแป้ตากล้องของเรานะครับแต่ว่าตากล้องเนี่ยก็สามารถกระโดดหลบไปได้นะก่อนที่ตากล้องจะถูกเจ้าหมอนี่บีบคอให้ลอยขึ้นมาจากพื้นนะพี่ตากล้องก็ได้ดึงสลักระเบิดซึ่งเป็นระเบิดที่อยู่ตรงเอวของเจ้า mutant ตัวนั้นออกมาด้วยนะครับก่อนที่พี่แกเนี่ยจะได้แจกกล้วยให้กับเจ้า mutant ตัวนั้นนะพอเจ้า mutant ตัวนั้นเนี่ยเห็นว่าสลักระเบิดถูกถอดมาแล้วนะครับก็ตุ้มทันทีเลยนะครับเจ้า mutant เหมือนจะตุยเย่ขาทีนะซึ่งสวนทางกับตากล้องนะที่ยังรอดมาได้นะแล้วจากนั้นเนี่ยพอเงยหน้าขึ้นมาอีกทีนะครับก็จะได้เจอกับเจ้า mutant อีกตัวหนึ่งที่กำลังเตรียมยิงปืนเข้าใส่ตากล้องนะตากล้องเห็นดังนั้นเนี่ยก็เลยโกยแนบนะครับซึ่งก็ไปได้ไม่ไกลมากนักนะจนในที่สุดนะครับเราก็จะได้เจอกับตัวละครตัวนี้เลยพี่แฮนโด ดิวแมนนั่นเอง ซึ่งตัวละครตัวนี้เนี่ยก็เป็นดริลแมนเพียงคนเดียวนะครับที่สามารถหนีออกมาจากการกวาดล้างเหล่าดริลแมนของเจมันม่วงได้นะแต่ว่าในการหนีออกมาในครั้งนั้นเนี่ยพี่แกก็ได้เสียแขนข้างซ้ายไปนะครับซึ่งครั้งล่าสุดที่ตัวละครตัวนี้โผล่ออกมาเนี่ยก็คือในฉากลับที่ถูกเพิ่มเข้ามาภายหลังนะแต่ว่าในฉากนั้นเนี่ยแขนของพี่แกยังขาดอยู่นะครับซึ่งใน อี พี ล่าสุดนี้แขนของพี่แกเนี่ยก็ได้รับการอัปเกรดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะถูกติดตั้งอะไรยาวๆมาก็ไม่รู้นะครับดูเหมือนจะสามารถยืดหดได้นั่นเองแล้วจากนั้นเนี่ยพี่แกก็ได้ใช้แขนที่อัปเกรดมาตวัดเข้าใส่เจ้า mutant ตัวเมื่อกี้นะที่ตามหลังตากล้องมานะครับแล้วจากนั้นพี่แกก็สามารถปาดแป้เจ้า mutant ตัวนั้นด้วยแขนของพี่แกได้อย่างง่ายดายเลยนะเรียกได้ว่าไม่ต้องกดชักโครกกันแล้วนะครับใช้อาวุธของตัวเองเนี่ยปาดแป้เหล่า Skibidi Toilet เลือดกระจายกันเลยทีเดียวแล้วฉากถัดไปเนี่ยเราก็จะได้เจอกับเจ้า Skibidi Toilet ตัวบิ๊กเบิ้มนะครับที่มาพร้อมกับปืนใหญ่นีโออาร์มสตรองไซโคเจสอาร์มสตรอง
แต่ว่าเจ้านี่น่ะมันคือปืนใหญ่ดีโออาร์มสตรองไซโคลนเจ็ตอาร์มสตรองยังไงเล่า
ทูตอัมสตองซ้ำสองหนแล้วนะครับ
แล้วจากนั้นเนี่ยก่อนที่ตากล้องของเรารวมถึงพี่ดริลแมนจะถูกจัดการตัวแย่ลงไปนะครับพี่ดริลแมนก็ได้ติด jetpack จากนั้นก็คว้าตัวของตากล้องบินหนีออกมานะแล้วในฉากนี้เองเนี่ยเราก็จะได้เห็นกับแขนของพี่เฮนโดรดริลแมนแบบชัดๆนะครับว่าแขนของพี่แกเนี่ยคล้ายๆกับหางงูเลยนะแต่ว่ามีหัวสว่านงอกออกมาเต็มไปหมดเลยนะครับซึ่งก็เป็นการอัปเกรดที่แปลกตาดีเหมือนกันนะแถมใน อี พี นี้เนี่ยหากผมจำไม่ผิดนะครับนี่น่าจะเป็นครั้งแรกที่พี่เฮนโดรดริลแมนเนี่ยเขาติด jetpack อีกด้วยนะและนอกจากนั้นเนี่ยในฉากนี้นะครับทางข้างหลังเราก็จะได้เห็นกับพี่โรบอติกซีเพนที่กำลังกลิ้งหลุนๆอยู่นะครับแล้วก็ยังมีตัวละครตัวตึงพี่แฮมเมอร์ทั้งสองคนนะครับรวมไปถึงพี่ลาร์ดเพนซิลแมนนะซึ่งก็ยังไม่เห็นพี่แกเนี่ยโชว์ skill ในการต่อสู้เลยนะครับเดินมาก็เดินไปเดินไปก็เดินมานะแต่ว่าในฉากนี้เองเนี่ยพี่แฮมเมอร์ก็ได้ใช้ค้อนตอกดินสอสีดำของพี่แกนะครับซึ่งก็ทำให้เกิดดินสอสีดำใส่บิ๊กเบิ้มเนี่ยพุ่งทะลุหอคอยของ Skibidi Toilet นะซึ่งพลังของพี่แฮมเมอร์เพนซิลแมนเนี่ยเราก็เคยเห็นกันไปหมดแล้วนะตั้งแต่ อี พี ที่ ยี่สิบแปด นะครับพี่แกได้ตอกทั้งดินสอสีดำและดินสอสีขาวนะซึ่งหากพี่แกเนี่ยได้ใช้ค้อนทุบไปยังดินสอสีขาวนะครับก็จะทำให้เกิด spike หรือว่าหนามดินสอเนี่ยพุ่งออกไปเป็นแนวยาวเสียบทะลุร่างศัตรูนะครับและหากพี่แกเนี่ยได้ใช้ค้อนตอกดินสอสีดำนะครับก็จะเกิดเป็นเสาดินสอขนาดใหญ่พุ่งขึ้นมาเสียบศัตรูตุยเย่อย่างแน่นอนนะแล้วฉากถัดไปเนี่ยเจ้า Skibidi Toilet ปืนใหญ่นีโออาร์มสตรองตัวบิ๊กเบิ้มตะกี้นะครับก็ได้ตามมาติดๆแล้วนะแต่ก่อนที่มันเนี่ยจะได้ทำอะไรไปมากกว่านี้นะครับทันใดนั้นเองเนี่ยร่างของมันก็ลอยขึ้นฟ้าไปเว้ยแล้วเราก็จะได้เจอกับพี่ไททันคาเมราแมนนะครับที่ได้ใช้ปืนแรงโน้มถ่วงดูดเจ้า Skibidi Toilet ตัวนั้นลอยขึ้นไปนะครับแล้วจากนั้นก็ยิงออกไปไกลเลยระเบิดตุ้มน่าจะตุยเย่คาที่นะครับและพร้อมกันนั้นเนี่ยพี่ไททันทีวีแมนก็มาถึงแล้วเช่นกันพี่แกก็ไม่รอช้านะถอดทีวีตรงไหล่ ออกไปจัดการเหล่า Skibidi Toilet ทันทีเลย แล้วฉากถัดไปเนี่ยจากฐานทัพหมายเลขหนึ่งของเหล่า Skibidi Toilet นะครับก็มีคอปเตอร์ Skibidi Toilet กำลังบินมาเป็นสิบลำเลยนะแต่ว่าทันใดนั่นเองเนี่ยเพียงพริบตาเดียวนะครับไอ้เจ้าคอปเตอร์ Skibidi Toilet เหล่านั้นก็ถูกจัดการตุยแย่ลงไปด้วยฝีมือของพี่ไททันคล็อกแมนเลยนะและณตอนนี้เนี่ยไททันทั้งสามตนก็มาอยู่พร้อมหน้ากันอีกครั้งหนึ่งนะครับและจากนั้นเนี่ยไททันทีวีแมนก็ยกมือขวาจะไป shake hand กับพี่ไททันคล็อกแมนนะแต่ว่าพี่ไททันคาเมราแมนเนี่ยก็อยากจะ shake hand บ้างนะครับซึ่งแน่นอนเลยว่าการ shake hand หรือการจับมือกันเนี่ยมันทำได้เพียงแค่สองคนเว้ยแล้วพอเป็นแบบนี้เนี่ยจากการ shake hand นะครับก็กลายเป็นการชี้หน้ากันนะซึ่งฉากที่ไททันทั้งสามคนยืนชี้หน้ากันแบบนี้นะครับทางดอมเนี่ยน่าจะอ้างอิงมาจากภาพมีมสุดฮิตของซีรีส์การ์ตูนสไปเดอร์แมนจากปี หนึ่งเก้าหกแปด นะครับซึ่งในภาพนี้เนี่ยมันจะมีตัวร้ายอยู่ตัวหนึ่งนะที่สามารถแปลงร่างเลียนแบบสไปเดอร์แมนได้นะครับและพอมาเจอสไปเดอร์แมนตัวจริงเนี่ยสไปเดอร์แมนทั้งตัวจริงและตัวปลอมก็เถียงกันนะว่าใครคือตัวจริงใครคือตัวปลอมนะครับผมจนในที่สุดแล้วเนี่ยจากเหตุการณ์นี้เนี่ยไอ้ภาพนี้เนี่ยก็กลายเป็นมีมที่โด่งดังนะถูกนำกลับมารีเมคใหม่ไม่หยุดไม่หย่อนนะครับเรียกได้ว่าเป็นมีมในตำนานตลอดกาลเลยนะแล้วจากนั้นเนี่ยพอมีสามคนมันจับมือกันไม่ได้ใช่ไหมไททันจึงได้ทำการชนหมัดใส่กันแทนนะครับซึ่งในฉากนี้เนี่ยไม่รู้ว่าทางดอมจะเอาพี่โรบอติกซีเพนใส่เข้ามาในซีนทำไมนะครับดูเป็นส่วนเกินยังไงไม่รู้นะเพลงพี่เบิร์ดเนี่ยลอยขึ้นมาเลยนะครับ
ฉันมาทำอะไรที่นี่ ฉันมาทำอะไรที่นี่
แล้วจากนั้นเนี่ยตัวละครทั้งหมดก็มุ่งหน้าไปยังฐานทัพหมายเลขหนึ่งของเหล่า Skibidi Toilet นะครับซึ่งในฉากสุดท้ายนี้เองเนี่ยเราก็จะได้เห็นกับตึกฐานทัพของเหล่า Skibidi Toilet นะซึ่งก็มีรูปทรงคล้ายๆกับตึกก่อนหน้านี้ที่ถูกทำลายไปเลยนะครับแล้วจากนั้นเนี่ยซีรีส์ Skibidi Toilet Multiverse อี พี ที่สามสิบสอง ก็ตัดจบลงไปแต่เพียงเท่านี้ครับ ก็จบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ อี พี นี้อย่างที่บอกเลยว่ามันไม่มีเนื้อหาอะไรให้เราเจาะลึกมากนักนะแต่ว่าหากอิงตามบทสัมภาษณ์ที่ผมได้นำเสนอไปก่อนหน้านี้เนี่ยใน อี พี ถัดไปนะครับคาดว่าน่าจะมีความยาวกว่า สิบ นาทีเลยทีเดียวแถม อี พี ถัดไปนี้เนี่ยเราก็จะได้รู้ที่มาที่ไปของเผ่าพันธุ์มนุษย์หัวดินสอนะครับว่าพวกเขาเนี่ยมีที่มาที่ไปอย่างไรและหากใครนะครับยังไม่ได้ดูคลิปสรุป คิว แอนด์ เอ จากดอมสตูดิโอเนี่ยก็รบกวนไปดูกันได้นะผมได้ทำสรุปเอาไว้หลายคำถามเลยทีเดียวส่วนวันนี้เนี่ยคุณผู้ชมคิดเห็นกันอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์เอาไว้ใต้คลิปได้เลยผม guywalker หมดเวลาลงแล้วนะครับต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในโอกาสหน้าสวัสดีครับ